สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ กองทัพซูดานแถลงครับได้เข้ายึดทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงคาทูมคืนมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของกองกำลังรบกึ่งทหารที่ไม่ได้สังกัดกองทัพซูดานที่ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาหลังจากการสู้รบกันมานานกว่า2ปีทางด้านพลจัตวานาบิลอับดุลลาโฆษกของกองทัพซูดานก็บอกว่ากองกำลังสามารถยึดคืนพื้นที่สำคัญในเมืองหลวงของซูดานได้สำเร็จหลังจากการสู้รบที่ดุเดือดมีการเผยแพร่ข้อมูลวิดีโอบนโซเชียลมีเดียนะครับให้เห็นทหารที่อยู่ในอาคารโดยมีการระบุว่าเป็นวันที่ 21 ของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมก็ตรงกับวันที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับเจ้าหน้าที่ทหารของซูดานซึ่งสวมยศร้อยเอกประกาศในวิดีโอดังกล่าวและยืนยันว่าทหารได้เข้ายึดอาคารดังกล่าวได้เป็นที่เรียบร้อย ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากองกำลังของซูดานมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องภายใต้การนำของพลเอกอับเดลฟัตตาบูราฮานผู้บัญชาการกองทัพนั่นหมายความว่ากองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วหรือว่า RSF ที่เป็นคู่แข่งภายใต้การนำของพลเอกโมฮัมหมัดฮัมดานดากาโลส่วนใหญ่ถูกขับไล่ออกจากกรุงคาทูมหลังจากที่สงครามของซูดานเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในเดือนเมษายนปี 2566 นะครับทั้งนี้มีการรายงานข่าวว่าเกิดเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะทั่วทั้งเมืองหลวงในวันที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับแม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่าเป็นการสู้รบหรือว่าเป็นการฉลองก็ตามนะครับสำหรับซูดานนั้นเป็นประเทศในแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ในสภาพไม่มั่นคงมาตั้งแต่การลุกฮือของประชาชนที่ทำให้ประธานาธิบดีโอมาอัลบาซีซึ่งดำรงตำแหน่งเผด็จการมาอย่างช้านานต้องลงจากตำแหน่งนะครับในปี 2019 แต่การเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยในช่วงสั้นๆต้องล้มเหลวเมื่อพลเอกบูฮานและพลเอกดากาโลก่อรัฐประหารในปี 2021 จากนั้นกองกำลัง RSF และกองทัพซูดานก็เริ่มสู้รบกันในปี 2023 นะครับกองกำลังของบูฮานรวมถึงกองทัพซูดานและกองกำลังติดอาวุธพันธมิตรได้รุกคืบเข้าหากองกำลัง RSF ตั้งแต่ต้นปีนี้โดยสามารถยึดโรงกลั่นน้ำมันสำคัญทางตอนเหนือของกรุงคาทูมคืนมาได้จากนั้นก็รุกโจมตีตำแหน่งของกองกำลัง RSF รอบๆเมืองหลวงการสู้รบทำให้พลเรือนเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ RSF ก่อตั้งขึ้นในปี 2013 โดยมีจุดกำเนิดมาจากกลุ่มติดอาวุธจันจาวีสซึ่งมีชื่อเสียงอื้อฉาวจากการปราบปรามกลุ่มกบฏในแคว้นคาดาฟูอย่างโหดเหี้ยมนับตั้งแต่นั้นพลเอกดากาโลก็ได้สร้างกองกำลัง RSF อันทรงพลัง และเข้าแทรกแซงความขัดแย้งในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเยเมนและลิเบียรวมทั้งเข้าควบคุมเหมืองทองคำบางแห่งในซูดาน RSF ถูกกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งรวมถึงการสังหารหมู่ผู้ประท้วงมากกว่า 120 คนในเดือนมิถุนายนปี 2019 การเป็นกองกำลังนอกกองทัพที่ทรงอิทธิพลทำให้หลายฝ่ายมองว่า RSF เป็นต้นตอของความไร้เสถียรภาพในซูดาน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทวีปแอฟริกา ซึ่งช่องTHaUpdateนั้นจะได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับทราบกันอย่างต่อเนื่อง หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHaUpdateเอาไว้นะครับ เราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ